สนับสนุนโดย รองเท้าโมโนโบรุ่นมอลลี่ ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์และอาคารไฮคูล
กลับมาสู่รายการของเรานะครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับวันนี้ต้อนรับฉากใหม่ชุดพิธีกรใหม่ด้วยโชว์เมื่อสักครู่นี้โอ้โหฮือฮาหวาดเสียวกันเลยทีเดียว
ครับ ครับ โอ้ย ครับ
นะฮะเกือบจะเสียชีวิตกันในรายการของเราแล้ว
เดี๋ยวมาดู ครับครับแน่เดี๋ยวมาดูด้วยว่าอีกคู่หนึ่งเขาจะพาอะไรมาบ้าง
ทำไมฮะแก๊งแม่เหมียวใช่ไหม
ครับพบเลยครับคุณรงคุณนุ้ย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนุ้ยคุณนุ้ยเนี่ยผมโอเค
ครับผม อ่า
จตุรงค์คุณออกแบบชุดของคุณเองป่ะฮะหรืออะไร
อันนี้
คุณออกแบบชุดเองใช่ไหม
อันนี้อันนี้เหมือนในช่างทหารอากาศ
ครับ
อันนี้เหมือนตัวโกงหนังจีนยุคหงจินเป่า
อ๋อตุกโกเขาแต่งงี้เหรอ
ตัวโกงหนังจีนยุคหงจินเป่าเนี่ยนะแต่งอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เออพี่ชีสั่งผมมาเลย
พูดพูด อ๋อชุดนี่แต่กางเกงมันดูวัยรุ่นดีนะใช้ได้นะใช้ได้นะใช้ได้นะ
เก่งได้อยู่ป่ะ ได้ เสื้อจริงๆมีแขนไง
อ๋อเหรอ
นี่ที่พอดีเล่นกล้าม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ตัดแขนออก
เพราะว่าตอนธรรมดาแล้วมีแขนเสื้อเป็นเมี่ยเนี่ยเหมือนอย่างของคุณกวาง
อ๋อ
นี่เลยอย่างนี้เลย
เนี่ยฮะแต่ว่าใส่ไม่เข้าครับเพราะว่ากล้ามแขนใหญ่มากครับช่วง
ใช่
อ๋อติดกล้าม
นี้
ตึง
ตึง
ใช่
ตึง
ตึง
ครับ
ก็เลยออก
ครับ
ใช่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 
ออกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตึงไม่ใช่ตึงคือตรงเนี้ยมันเหี่ยวไปเกี่ยวกับ
คือ
อ๋อเหรอ
เกี่ยวกับตะขอ
เออเขาตูนเขาบอกว่าเออดูให้พี่ลงมีทรงหน่อย
อ๋อ
ไม่ใช่คือสมมติว่าปิดไปหมดมันก็
สมุดว่า
ไม่ดูไม่ดูธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ต้องเปิดเผยหน่อยคน
ธรรมดา
ใช่
ต้องมี
เราเล่นมาแล้วต้องโชว์
ใช่ครับ
อ่า
นี่ต่อยไม่เจ็บเลยนี่
ไม่ไม่ไม่เจ็บเจ็บตั้งแต่ เจ็บตั้งแต่ตอนแรกเลย
ไม่เคยเย็บ
ต้องบอกก่อนถึงจะได้เก่ง
นี่ชุดชุดใหม่เนี่ยชุดใหม่เนี่ย
อ่ะโอเควันนี้เรื่องราววันนี้เป็นไง
วันนี้
เอาเมื่อกี้โชว์แบบว่าคิวบู
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับใช้กำลังไหม
คิวบัวแบบ
ใช้กำลังไปแล้ว
เออเออ
อันนี้ต้องผ่อนคลายบ้างเมื่อกี้น้องๆ
เอาวันนี้คุณไม่มีแข่งขันดึงข้อดึงอะไร
อะไรเออ
ไม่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 เอา
แข่งขันอะไรลากรถบรรทุกอะไรยังไม่มีอ่ะ
วันนี้อยากนำเสนอรุ่นน้องหน่อยรุ่นน้องแบบ
เอาเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะบ้างดีกว่า
เพิ่งมา
อ๋อเหรอ
นะใช่ฮะมีเสียงหัวเราะมาเคาะประตูบ้านท่านวันนี้
อ๋อเหรอ
นะครับเป็นตลกยุคใหม่เลยนะครับซึ่งเรานี่ก็ไปตะเวนดูกัน
อืม
น้องเนี่ยอยู่กันที่จังหวัดระยอง
เป็น
คือเขา
ระยอง
น้องๆทีมตลกเนี้ยเหรอฮะ
เขาเป็นนักร้องครับเขาเป็นนักร้องร้องขึ้นร้องเพลงเอ๊ะนักร้องไม่
อ่ะตกลงเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรแน่
เขาเป็นนักร้อง
ตอนแรกเป็นนักร้องก่อน
อ๋อเป็นนักร้องมา
อันดับแรกคือร้องไปร้องมาเฮ้ยพวกเราไม่เหมาะว่ะพวกเราเหมาะกับอะไรมันพูดพร้อมกันเลย
มาโชว์ร้องเพลง
ตลกมันเหมือนกับ
เหรอ
พร้อมกันมือใจเดียวกันอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เออมันใจเดียวกัน
ตกลงตอนนี้เขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นทีมตลก
เป็น
นักร้องก็ได้
ตลกผสมนักร้อง
อ่าผสมร้องแต่มุ่งไปทางตลกแล้วตอนนี้
อ๋อ
ไปพบกับพวกเขาแล้วครับร็อกขแมว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยจริงเว้ย
ทำไมพี่
จริงด้วย
ทำไม
นี่ไม่น่าตั้งชื่อล็อกแมว
ทำไม
สามหมูซะดิ นี่ตัวโอ้โหใช้ได้เลยนี่แต่ละคนกางเกงนี่ตึงเดี้ยเลยนะกางเกงตึงเดี้ยเลยอ่ะกางเกงตึงเดี้ยเลยอ่ะ
ก็ต้องสีสันไว้ก่อนใช่ไหม
ชื่ออะไรบ้างน้องเอ้ย
ชื่ออะไร
ครับชื่อหนึ่งครับ
หนึ่ง
ครับผม
แบงค์ครับ
แบงค์ไม้ครับไม้
ไม้ หนึ่งแบงค์แบงค์หนึ่งไม้
ไม้
หนึ่งอันนี้
หนึ่ง
แบงค์อันนี้
หนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์แบงค์
หนึ่ง
หนึ่งแบงค์
แบงค์
ไม้
ไม้
อันนี้ว่าจำง่ายๆพอเวลาไม้จ่อปากใครคนนั้นพูดชื่อตัวเอง
โอเค
ไม้
แบงค์
ไม้
แบงค์
ไม้
แบงค์
หนึ่ง
แบงค์
หนึ่ง
แบงค์
หนึ่ง
แบงค์ เอา จริงจริงผมไม่ได้อยู่กับนางเขา
เล่นด้วยเหรอ
ผมไม่ได้อยู่กับนางเขาไอ้น้องๆพวกนี้ครับสรุปแล้วคือเขามา ทำทีมตลกแล้วเหรอ
ครับผม
คือร้องเพลงไม่รุ่งแต่ตลกน่าจะรุ่ง
เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เป็นเป็นนักร้องทุกคนเหรอ
ครับผม
แน่ใจนะ
ครับ
คือวงเราเป็นวงลักษณะไหนวงลักษณะไหน
เป็นวงดนตรีสดเล่นตามตามงานเลี้ยงอะไรแบบนี้ครับ
วงชื่อวงอะไรตอนนั้น
ชื่อวง
วง
วงเรา
วงที่ที่เราเป็นนักร้องอ่ะ
แกลงวาไรตี้ครับ
แกลงวาแกลงวาไรตี้แกลงวาไรตี้ของคุณ
ครับผม
ชื่อวง
วงอะไร
The Return นะ
The Return
บุหลันครับ
บุหลันฮะ
บุหลัน
บุหลัน
ดอกไม้ดอกไม้
อ๋อโอเคอยู่คนละวง
ครับ
อ่ะแล้วมารวมกันได้ไง
คือผมสามคนนี่เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันก็เลยรวมตัวกันมาผมเนี่ยชอบ
เป็นเพื่อนเพื่อนกันเพราะขนาดหรือเปล่าหรือว่าอะไร
เรียนโรงเรียนเดียวกันครับ
อ๋อเรียนเดียวกัน
รุ่นเดียวกันหมดเลยครับ
ผมก็ผมนี่มีความฝันครับก็พ่อก็จะไปทำงานก็เปิดตลกให้ดูตั้งแต่เด็กครับ
ตลกของใครคณะอะไร
เอ่อหลาย
มีมีใครเป็นอาจารย์มีอะไร
อาจารย์จาตุรงค์จกมก
อะไรมีไหม
นี่คนนี้ได้ดูไหม
ไม่ไม่ได้ดูครับ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ชอบดูตลกว่างั้นเถอะชอบดูตลกแล้วแล้วแล้วไงแล้ววันนี้เดี๋ยวมามาโชว์เป็นอะไรเป็นเพลงหรือเป็นตลกหรือเป็นอะไร
เป็นตลก
เป็นตลกครับ
เอาแน่ใจนะ
ครับ
โอเคพวกพี่ๆเขาได้ตั้งใจดูเลยนะ
ครับ
ไม่ตลกเขารองเท้าเปี้ยงเลยนะเขาจะบอกให้นะ
เป็นลงคะแนนนะ
มีสิ่งของอยากได้ไหม
มีครับ
คือ
Little Box ครับ
Little Box ไอ้ไอ้ที่ตัวทำ
ครับ
เคาะจังหวะ
จังหวะอ่ะตบมุกตบมุกพี่
เอาไปทำไมคุณเอาไปทำอะไร
เอาไว้รับมุกเวลาไปทำการแสดงตามที่ต่างๆนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่ะแล้วทุกวันนี้คุณใช้ไง
โน้ตบุ๊กครับยืมโน้ตบุ๊กเข้าไปเล่นตามงานเงี้ยบางทีก็ไปบอกนักดนตรีให้
ช่วยตบให้หน่อยมันก็แหม
อยากมีเป็นของตัวเองครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพวกเราดูกันนะฮะสิ่งของที่เขาขอมาเป็น Rhythm Box นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะไปใช้ประกอบกับประกอบกับการแสดงของเขาว่าอย่างนั้นถ้าทำได้เกินกว่า
ครับ
เจ็ดสิบ คะแนนก็จะได้ Rhythm Box เครื่องที่ขอนี้ไปแต่ถ้าได้ไม่ถึง
นี่ครับ
นี่ไหมฮะ
เตรียมไว้แล้วครับ ใช้ไม้เคาะเอาครับ
กลับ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 
กลับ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 
โดนมือนะ
ไม่ไม่กลับไป อ่ะพร้อม
มีอีกเขามีอีกเนี่ย
มีอะไรกัน
ไม่เอา
มีอะไรกันแล้วหนังสือตลก
อ๋อ
ไว้อ่านเล่น
อ่าฮะไว้เก็บมุกในนี้ก่อน
ขายหัวเราะ
เออในนี้ก็คำขันถ้าเรารวมๆกันแล้วมาเล่นเป็นมุกเป็นอะไรได้เลย
ได้ได้ได้อ่านอกนั้นนะฮะสมาร์ทโฟนดีโมบายนะครับมอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาทครับ พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเลยนะครับ ร็อกขแมวชาติ
สวัสดีครับ
ตลกน้องใหม่แค่ชุดที่ใส่ก็กินขาดแล้วครับแต่มุกตลกของเขาจะฮาขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันสักครู่ครับ สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนทิวลิป หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ
สวัสดี
ครับกับพวกเราทีมงานตลกนะฮะกับพวกเราทีมงานตลกล็อกขมิบนะครับ
ล็อกขแมว
ล็อกขมิบคุณ
ล็อกขแมวล็อกขแมว
ล็อกขมิบ
เออขมิบก็ขมิบ
ขแมวก็ขแมว
เฮ้ย
ตกลงมันขมิบหรือขแมว
ขแมวดีกว่าแล้วกัน
ครับผม
ครับผมเอาอย่างนี้คุณหนึ่งเก่าอย่างเป็นทางการวันนี้ออกทีวีฮะ
ครับผม
ครับผม คุณพูดอะไรของ
พูดพูดภาษาคนสิพี่
ภาษาคนเหรอฮะ
อ่าอย่างนี้ดีกว่าคุณแบงค์ดีกว่า
ออกทีวีวันนี้นี่ต้องพูดอย่างเป็นทางการหน่อย
ครับผม
ครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนะฮะกับพวกเราทีมงานตลกล็อกขแมวนะครับวันนี้ไม่ขอกล่าวอะไรมากขอกล่าวสั้นๆมีสาระว่าก
ราบสวัสดี
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวสิคุณเพิ่งจะมาคุณจะรีบไปไหนเรา
รีบกลับไง
เออ
ครับผม
ผมเห็นพวกเราอ้วนๆอย่างนี้ประทานโทษนะฮะพวกเรากินข้าววันละจาน
โอ้โหจานข้าว
จานดาวเทียม
กินอะไรเยอะขนาดนั้น
ไอจานที่อยู่ข้างนอกป่ะ
โอ้โหมันจะใหญ่ไปแล้วคุณ
เออครับผม
ใหญ่เกินไปนี่นะฮะเมื่อสักครู่นี้นี่พิธีกรทักเลย
ครับว่าไง
เห็นพวกเราอ้วนๆอย่างนี้นี่นะฮะโตขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตได้สองอย่าง
ไม่ตำรวจก็ทหารแหละ
ไม่เบาหวานก็ความดันเลย
นั่นไง
พูดถึงกับข้าว
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ทีมงานเอามาให้กินข้างหลัง
เป็นไงฮะ
แหมกินซะเลียมือเลียไม้กันทีเดียว
อร่อยขนาดนั้น
ช้อนไม่มีสักคันเลยพี่
ขอเขาสิคุณ
อ๋อขอได้ใช่ไหมช้อน
ขอได้ฮะ
โอ้โหตะกี้ผมเห็นคุณหนึ่งพูดเป็นเสียงเป็ด
ครับ
ผมอยากจะลองความสามารถสักนิดหนึ่ง
ได้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเสียงเป็ดนี่ร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงนี่สบายมากคุณ
ร้องเป็นเสียงเป็ดนะ
ได้ฮะ
ร้องสบายมาก
ได้เลย
คนละท่อนกับพี่แบงค์เลยดีกว่า
เอาอย่างนี้เพลงนี้กำลังดังฮะ
เพลงอะไร
รักเดียวเลยแล้วกันวันนี้สาวๆเยอะด้วยนะด้านบนด้วยครับ
รักเดียวของพี่ปูวงศิษฐ์
พี่ปูพงศิษฐ์ฮะ
ครับผม
ครับผม
อาจารย์นักดนตรีขอดนตรีหน่อยฮะ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ตัวผู้พันนี้ จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหน แค่ไหน ผิดเพียงแปดครั้ง
ของผมคุณ
ของเขา
อะไรของคุณเนี่ย
โอ้โห
เออคุณนี่
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขอบฮะ
โอ้โหไม่ต้องมาขอบคุณ
ขอบพัดเนี่ยบ้า โอ้ย
โอ้โห
ตีมาได้สันนี่คุณไม่ให้เกียรติผมเลย
เออ
เอาสหูแดงกันเลยทีเดียว
คุณนี่ไม่ให้เกียรติผมเลยนะเนี่ย
โอ
กิน้ตีซะแรงเลย
ครับ
นี่สาวๆอยู่เยอะด้วยวันนี้
อยากจะโชว์สาวว่างั้น
โชว์สิอยากจะบอกไว้เลยลำโพงเนี่ยมันดังนะ
อ๋อ
ฮะ
ครับ
แต่ลำพังมันเหงา
โอ้ โอ้โหวันนี้ขับรถมาก็เหมือนกัน
ครับ
โอ้โหวันนี้ถึงกับเมารถกันทีเดียว
อ่า
ฮะ
เขาบอกว่าเมารถยังมีที่พักนะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเมารักก็อยากจะพักที่ใจเธอ
โอ้โห
คุณหนึ่งนี่โอ้โหดูหน้าเดี๋ยวนี้มีสง่าราศี
ฮะ
ไปทำศัลยกรรมมา
นี่เดี๋ยวนี้ต้องพึ่งศัลยกรรมกันทั้งนั้นแหละคุณ
อ่า
บางคนนี่เดินทางไปศัลยกรรมถึงนู่นเกาหลี
อ่า
ครับ
แต่ผมนี่ไปทำมาเหมือนกันฮะ
อ่านี่นี่นี่ไปทำศัลยกรรมมาเหมือนกันเพื่อนผมฮะ
อ้าวฮอเธอทำศัลยกรรมมา
ครับผมนะฮะไปทำศัลยกรรมมาหมอ
ครับผม
ครับ
หมันไส้ทำไสยศาสตร์มาให้
ฮะ ศัลยกรรมคุณ
เขาไปฉีดโบท็อกม
อ๋อ
อ่า
า
นี่ไปฉีดโบท็อกมาเหรอ
ฉีดโบท็อกมาสิคุณ
โบท็อก
รู้จักโบท็อกด้วย
รู้จัก
อ่ะผมเนี่ยฉีดมาสองเข็มแล้ว
โอ้โหนี่ฉีดโบท็อกที่หน้า
ครับผม
ครับ
ประทานโทษมันไม่ได้ถอกที่หน้ามันที่หัวนะ
ฮะ จะบ้าแล้วไงเขาเรียกหัวเธอ
โอ้โหมีเขินด้วยเหมือนนะเนี่ย
เขินออก เขินออกอาการแล้วนะคุณ
อะไรล่ะ
กระเทยปะเนี่ย
ทำไมต้องเรียกกระเทย
อ้าว
อ้าวเขาว่ากระเทยนี่จะมีเพลงประจำตัว
กระเทย ใช่มีเพลงประจำเผ่า
ครับ
เพลงประจำเผ่า
เผ่าอะไร
เผ่าเผ่ากระเทยนี่แหละ
อ๋อกระเทยนี่ก็อยู่กันเป็นเผ่า
ใช่
อ๋ออ่ะลองดู
อ่ะทั้งดนตรีฮะ
โหยกระเทย
โอ้โหเหมือน
กระเทยค่ะ
กระเทยเหรอนี่
ยังจำและไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันกระเทยจะจดจำไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีแล้วก็มีชมไปมาเรียกกระเทยทำไมแล้วนะเรือเห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกฉันกระเท
ให้เรียกว่าอะไรจ๊ะกระเทย
ย เกตุ๊ดแล้วมีตั้งมากมายแล้วทำไมทำไมแล้วไม่ยอมเรียกกันมาลองกระเทยสิท่านกระเทยอย่างฉันแล้วมันมันถึงใจผู้หญิงก็ไม่ติดไฟแดงอาจจะเลี้ยวจะแซงอาจจะปากก็ไม่ได้
โอ้โห อ่ะ
กระเทยแล้วมันมันสะใจไฟเหลืองตลอดไปผ่าได้ตลอดปี
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีผ่าไฟเหลืองไฟแดงกันด้วย
เข้าพวกเลยนี่ที่ถูกใจโหลดเป็นเสียงรอสายซะนะน้อง
คุณหนึ่งเนี่ยผมไปสืบประวัติมาเนี่ยเขามีเชื้อ คนนี้มีเชื้อ
เชื้อเอด
เฮ้ย จะบ้าแล้วไงเชื้อสาย
ลูกครึ่งลูกครึ่งคนนี้ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอ
ครับผม
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
คนนั้นไม่ใช่จระเข้
เออมีเชื้อมอญ
ครับผมเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ครับผม
ครึ่งนี่พ่อเป็นอะไรฮะ
พ่อผมเป็นแขกฮะ
อ่ะแล้วแม่
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อย่างนั้นเขาไม่เรียกแขกแล้วพี่เขาเรียกคนมาเที่ยวคาราโอเกะ
ดีๆแล้วกันดีๆแล้วกัน
ครับผม
ผมมีเชื้อสายมอญ
ครับผม
คนมอญนี่จะอาศัยอยู่ตามจังหวัดอยุธยานี่เยอะคุณ
ครับผม
คนมอญเวลาพูดเนี่ยเขาพูดไม่เหมือนกันฮะ
ครับ
คนมอญเวลาพูดลงท้ายเขาจะลงท้ายด้วยย่อยๆอ่อยๆคุณ
อ๋อเขาจะพูดอย่างนั้น
ครับผม
อ่าไหนลองดูสักนิดนึง
ลอง
อย่างอย่างผมชี้ปุ๊บนี่พี่ต้องพูดภาษามอญให้ผมฟังนะ
ได้เลยครับผม
อ่ะอย่างเก้าอี้
อย่างเก้าอี้คนมอญเขาเรียกเก้าอ๋อย
ท่านผู้มีเกียรติ
ท่านผู้มีก๋อย
ดารา
ดาหรอย
วิลลี่
วินหลอย
สี่เหลี่ยม
สี่หลอย
มัม
พอเลยพอเลยคุณเล่นอะไรกันสองคนเนี่ยประธานโทษเราไม่ค่อยเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับพวกเราเป็นมือสมัครเล่นนะครับส่วนใหญ่พวกเราไม่ค่อยได้ออกทีวีนะครับก็ส่วนใหญ่จะเล่นตามงานวัดฮะ
อ๋อใช่ใช่จริงๆใช่ใช่เป็นตลกใจบุญ
วัดวารามอะไรพวกนี้
วัดดวงว่าเขาจะให้เท่าไหร่
คุณก็พูดซะเสียหาย
แต่สำหรับพวกเรานี่เรื่องเงินนี่เรื่องเล็ก
เรื่องเล็กเลย
เรื่องเงินนี่เรื่องเล็กครับถ้าไม่ได้ละพี่
เรื่องใหญ่
คุณนี่ก็โอ้โห
มาวันนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยฮะมาวันนี้นี่มาฟรีมาแสดงให้ฟรีๆเลย
มาฟรี
ๆเลย
กับรายการเกมพันน้ำนี่มาฟรีฮะ
ครับผม
อ่ะป๋าฮะขอค่าน้ำมันกลับบ้านทั้งสองหมื่นนะ
จะขออะไรเยอะขนาดนั้นคุณ
โอ้โหแหม
นี่คุณบอกตัวเดียวขอค่าน้ำมันกลับบ้านทั้งสองหมื่น
ครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับพวกเราทีมงานตลกล็อกขมิบ
เฮ้ย
ล็อกขมิบ
เฮ้ย
ล็อกขแมว
เฮ้ย
ถูกแล้วครับ
ครับผม ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับพวกเราเป็นตลกน้องใหม่จริงๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
จบไปแล้วตลกร็อกขแมวนะฮะวันนี้มาโชว์ในรายการของเราสิ่งของที่เขาขอนะครับเป็น rhythm box มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะได้ถึงหรือไม่ได้หรือไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะครับเชิญลงคะแนนครับ
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองฉากใหม่นะคะสำหรับการแสดงชุดนี้ กว่าจะมาเล่นเป็นตลกได้มันเป็นเรื่องไม่ใช่ง่ายเลยนะเนาะมีความพยายามเป็นกำลังใจให้ค่ะของที่ขอมาก็ราคาไม่สูงเพราะฉะนั้นให้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นน้องๆที่มีความกล้าแสดงออกครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากส่งเสริมครับให้ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าให้เป็นกำลังใจให้ไปพัฒนาฝีมือมาให้ดูอีกค่ะ
ให้ค่ะ เพราะว่าถึงแม้จะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเครื่องมือหากินหวังว่าจะพัฒนาฝีมือขึ้นนะคะ
เอานะขอของมาหมื่นหนึ่งโอเค พี่ให้เป็นกำลังใจแล้วกันครับให้ครับ
ก็ให้ผ่านแล้วกันนะครับ ดูแล้วเขาทำการบ้านมาเพราะว่าผมก็เป็นแฟนของเอ่อตลกสมัยก่อนเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงขอให้พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นอีกแล้วกันนะครับ
ให้ค่ะ พี่เขาแสดงได้ดีแล้วค่ะ ไม่ให้ค่ะ เพราะไม่ฮาค่ะ ไม่ให้ค่ะ อยากให้เขาไปฝึกใหม่ค่ะ ไม่ให้ค่ะ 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 ให้ค่ะ
ให้ค่ะ จะได้ส่งเสริมตลกไทยค่ะ
เราก็ลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องได้เกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนถึงจะได้ริทึมบอกที่ขอมามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทไม่มากไม่น้อยนะฮะแต่ถ้าได้มาถึง เจ็ดสิบ คะแนนก็พี่ติ๊กเตรียมไว้แล้ว
ไม้ข้อครับกับหนังสือขายหัวเราะไปอ่านเล่นนะครับ
แล้วก็ สามพัน บาทจากสมาร์ทโฟนดีโบบายนะฮะครับมาดูครับคะแนนของร็อกแมวคือ แปดสิบเก้าคะแนนครับ
อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งน้องๆอย่าเพิ่งแบบว่าอ้าวเราเรามาเกมพันหน้าได้แปดสิบเก้าคะแนนพวกเราสุดยอดแล้วอย่าอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเราตีซะว่าของที่เราขอก็ไม่มากก็ไม่เยอะอะไรนักแต่มุกเนี่ยถ้าถามภาษาตลกก็คือมีอยู่ช่วงตกท้องช้างเยอะเลย ตกท้องช้างหมายถึงว่าอำกันไปอำกันมาแล้วคนดูไม่เฮคนดูมีจังหวะง่วงอ่ะพูดง่ายๆตลกห้ามมีจังหวะง่วงแล้วตลกเนี่ยต้องเล่นจากเบาไปหาหนักเพราะหนักแล้วเลิกเลย แต่อันนี้พอเริ่มหนักปั๊บมาเบามาเบาแล้วมาแล้วมามาเบาอีกมาเบาอีก
แล้วก็
แล้วก็เบา
เข้าใจไหมครับแต่ว่าหลายๆคนที่บอกว่าให้ตรงนี้เพราะว่าเออพี่เขาขอของไม่มากเท่าไหร่
ใช่ต้องเอาเอาวันนี้ไปปรับปรุงตัวเอง
ให้เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ว่า
ถ้าขอสักสองหมื่นอาจจะอดนะอาจจะอดเล่นให้แกร่งเมื่อไหร่เดี๋ยวไปสีดารีสอร์ท
เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย
ดูเอาไว้
เตรียมไว้เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะได้ของที่ขอมานะครับนี่ต้องบอกนะครับ วันนี้เราขอบคุณนะฮะร็อกขแมวนะครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นทางผ่านน้องๆได้ฝึกฝนกันนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างมีต้องมีก้าวแรกเสมอนะฮะอยากดูย้อนหลังในรายการของเรานะครับเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ Triple Two Channel
ครับ
นะฮะ
ได้ได้เลย
สมัครร่วมรายการก็ตู้บนสี่สี่บนฝสายไหมกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองสี่วันนี้ขอขอบคุณนะฮะดาราของท่านของเรานะครับน้องแก้มกวินตรานะฮะน้องเอสกันตพงศ์นะครับน้องกิฟซ่านะฮะแล้วก็คุณกวางเอบีนอร์มอลนะครับและคุณท็อปและคุณไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องๆครับน้อง
ๆจากโรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีเพชรบูรณ์นะครับขอบคุณครับ
พบกันใหม่ที่หน้าครับเกมหน้าเอื้ออาทรสำหรับนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ